กับสี่ธันวานะครับ เอาต่อยขวาเข้าไปขวาเข้าไป เอาละครับ ลูกพระเจ้าใหญ่ขุนพันธ์ลูกพระเจ้าใหญ่
เอาขออนุญาตนะคะอ่าพี่หกคะพี่หกคะที่ประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะด่วนด่วนด่วนคุณพี่หกคะขอผู้กองวุฒิชัยที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
โอ้ขึ้นมาเกมยกแรกใส่กันแล้วพี่อุทิศ
เออ
สองพันสี่ครับ
มวยหญิงมวยหญิงรุ่นน้อย
โอ้โห หัวขมับเลย
ๆรุ่นสาวน้อย รุ่นสาวสำน้อย
ไปกับสองพันสี่กับสามยกนะจ๊ะแน่
อ่า
เพชรมายา
เอาละครับ
น้องเนย คู่ต่อไปขึ้นไปนั่งรอเลยครับ
แดงจากอำเภอเมืองครับน้ำเงินนี่กุดเพชรอุ้มครับ
อ่า
เอาละครับนี่โดน
เจอกันอีกแล้วอ้วนปากน้ำกับของท่าน วินัยวพงษา
แต่น้ำเงินนี้ได้หนาพี่อุทิศได้หนา
เออ แดงก็ได้ใหญ่กว่าเล็กน้อย
ตามดูแล้ว
หนาก็ได้สูง
น่าจะอยู่ประมาณปห้าปหกพี่อุทิศ
เออ น้ำเงินน้อยน้ำเงินน้อย เอาเข้าขวาอีกที
โอ้ยแต่โดนหมัดหน้าแดงหน้าหงายครับ
ทีมงานอ้วนปากน้ำนะครับ ปีนี้ทำมวยเก่งรองครับ
โอ้ หมัดขวาตรงเอาคืนด้วยขวาครับ
เออ
มายากับน้องเนยครับ แต่น้องเนยได้หนาได้ใหญ่ครับมาหมดยกที่หนึ่งครับ
หนึ่งยกผ่านไปส่วนคู่ต่อไปรับนวมสวมใส่ขึ้นไปนั่งรอครับกุมารทองลูกพ่อเสือเจอกับเพชรภาคภูมิฟ้าร้องมวยไทยคู่ต่อไปลงตัวที่ หกพัน
อ่า
ส่วนหลังจากนั้นคู่หกให้เป็นยอดกตัญญู เอส เอ็น ยิมเจอกับฟ้านิมิตวพงษานะคะคู่หก เจ็ดก็เพชรนานวลฟ้าร้องมวยไทย จะเจอกับยุทธพรอัศวินมือถือ ตอนนี้ ยุทธพรมาวางไว้ที่ ห้าพัน เพชรนานวลก็ติดต่อ คู่แปดก็เป็นแฝดสยามกับ แก้วนะคะ ส่วนเก้าเป็นขุนเดชฉลามดำ สิบเป็นแสบกับลิคอนนะคะอ่ะได้เรียงไว้สิบคู่ตอนนี้
อ่าซุปเปอร์สายฟ้าสันติอุบลกับโชคบัญชาชอโชคเจริญฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ให้นวดน้ำมันพันมือแต่งตัวไว้เลยครับพร้อมแล้วมาบอกนะครับเดี๋ยวทางผู้กองวุฒิ จะจัดการให้นะครับ
เป็นคู่พิธีการไหมคะ
ยังยังครับยัง เอาละครับมาดูเพชรใหญ่ขึ้นมาแทน ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ้าวล็อกมุมครับ
ยก
ซ้าย
ที่
อ้วนปากหนา ดันไปยังหาว่าเสียบ โดนแทงเข่าของ
อ่าแทงให้สูงแทงให้สูงครับ
ทีมงานอ้วนปาก อ่า
บนเวทีนี่เป็นมวยหญิงสูงครับ Lumpinee หนึ่งยอดเหล็กเพชร ชกแล้วพี่อาทิตย์
เอาแล้วเหนียวใช่ไหม
ยอดเหล็กเพชรชกแล้วครับ อ่าหัวคิดหัวสูง
อ่า ดูไปสองจอ ข้างบนเป็นจอสดๆข้างล่างเป็นจอผ่านทีวี
อ่าพยายามถีบครับ น้องเนยครับ เอามา โอ้โห ลง
โอ้โห ก้มถึงพื้นเลยเอา เดินต่อ
แดงในเพชรมายาครับแต่แดงก็มีมายาครับเอา ขยับมาครับ
มายาเดินแทงเข่าเอา
โอ้เอาไม่มาน้องเนยอย่าถอย
น้องเนยเอา
โอ้หลอกจะเตะขวา
มีแข้งมีหมัด
เอา เอากระแทกด้วยซ้ายครับน้องเนย
เอา ต่อยหนึ่งสองเข้ามา โอ้ ทีบเอาไว้น้องเนย
มาแล้ว โดนกระจับนี่หมาด้วยครับ
เอา
โอ้ย
เอา
อีกแล้วเอา จ่อแล้วจ่อแล้วมีการพลิก
เอาแล้วครับน้องเนย เอ้ย เอา น้องเนยเอาโดน
โอ้โหยกขวา
โดนเหมือนกัน ต่อยเพลินอย่าต่อยเพลิน ต่อยเพลินแล้วโดนสวนกันเลย
คืนไหมคืนไหม
อ้าวน้องเนย
โอ้
เวลาผ่านมาช่วยโอ้โหนี่รุ่นใหม่ๆนะนี่พี่น้องเออใส่กันดีขนาดเหลืออีกหนึ่งยกเหลืออีกหนึ่งยก นี่คือ เพชรมายาอ้วนปากหลามเจอกับน้องเนย ลูกพระเจ้าใหญ่ขุมคำ คู่นี้ก็ สองพันสี่นะคะคู่ต่อไปหกพัน อยู่ในสภาพที่พร้อมครับกุมารทองกับเพชรภาคภูมิคู่ต่อไป หลังจากนั้นคู่หกยอดกตัญญูกับฟ้านิมิตแจ้งยอด คู่เจ็ดเพชรนานวล ยุทธพร ยุทธพรมาห้าพัน แล้วก็คู่แปด แปดสยามกับแก้ว เก้าให้เป็นขุนเดชกับฉลามดำ สิบ แสบลีคอน ส่วนซุปเปอร์สายฟ้า ซุปเปอร์สายฟ้ากับโชคบัญชา เตรียมความพร้อมหากท่านพร้อมตอนไหนทั้งสองฝั่งมาบอกนะคะอ้าวรับทราบ
เสียอ้นนะครับแล้วก็ อุบลมงคลซาวนะครับฝากมา อาจารย์ปิชาจันเพชรดำเนินการ เปรียบมวยก็สิบหกธันวานี้ครับ ชกสิบเก้ามกราปีหน้าครับ ที่ศาลางานบ้านนิคมนะครับเสียเต้เจริญทรัพย์ แล้วก็เสียอ้นฉะเชิงเทราด้วยนะครับ
ติดตามค่ะรายการมวย พฤศจิกายนธันวาคมมกราคมตอนนี้ ยาวไปค่ะยาวไป ยกสุดท้ายบนเวที เอาว่ากันให้สุดๆไปเลยมวย
โอ้หมัดขวามาแล้วน้องเนยเข้าเข่า
เพชรมายาน้องเนย
เอาให้ต่อเนื่องครับไอ้ที
ยกสุดยกสุดท้าย สวย
เออเอามาดูครับตอนนี้ ต้นขวาทีเลยน้องเนย มายามายา มายา น้องเนย
โอ้ภาคเดียวอาจจะไม่พอแล้วครับคู่นี้อาจจะมีภาคสองเอา
เออ
ฝีมือคนละสไตล์ครับกระดานเซียนตอนนี้
โอ้โหลีลาแต่ใส่กันดีเหลือเกิน
นี่นะครับ น้องเนย ทีน้องต่อยขวา เดินสวนหวานหวาน เดินสวนหวานหวาน ที่ไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ชาวไร่นะเป็นชาวสวน อ้าวยัดซ้าย โอ้อ้าวเอื้อมกลางน้ำ โอ้โดนเท
เอา เอา พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วยครับไม่เอากับมวยตอนนี้ เอามาว่ากันต่อครับ
เอาละครับมายาว่าไงมายา
เอามีนาทีทองครับ กระแทกซ้ายดีครับน้องเนย ขวามา
มีช็อตเด็ดมีนาทีทองโผล่ ยกสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ยหัวจิตหัวใจหัวจิตหัวใจ
เอา เออ เอา
รอผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ไปที่อาจารย์ประมวลยืนนานครับชูมือด้วย ลูกเจ้าพ่อใหญ่อีกคำนะครับ
ยินดีกับผู้ชนะกำลังใจผู้แพ้ค่ะ